ดูไฟก่อนมองไม่เห็น นี่นะครับ ใส่ไส้เดือนก่อนใส่ทั้งตัวเลย ปลามันชอบแล้วท่านมี นี่เห็นไหมเกี่ยวไส้เดือนอย่างนี้แหละ นี่ไส้เดือนที่เราเกี่ยวไว้นะครับ มีปลาเดี๋ยวรอมาลุ้นกัน เพื่อนดู อยู่นี่เลยนี่ วันนี้ก็ใส่เบ็ดโฟมไว้นะครับก็มาดูเบ็ดโฟมกัน วันนี้ก็ใส่เบ็ดโฟมไว้นะครับก็มาดูเบ็ดโฟมกัน นี่น่าจะติดนะครับโอ้ไม้ลึก นี่ก็ติดแหละ เบ็ดสายจะยาวเบ็ดสายจะยาวหน่อยนึง ตามสายไปเรื่อยนะครับ โอ้เพื่อนๆติดแล้ว ปลาอะไรเพื่อนๆโอ้ได้ปลากระสงตัวนึงเพื่อนๆ
มา ปลาช่อนครับบ่
ปลากระสงครับนี่
อืม
เห็นไหม
นี่ครับ
ติดแล้วเพื่อน
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
ใครเห็นคนแล้ว
สวยๆสวย
ได้แล้วหนึ่งตัวเพื่อนพวกนี้ก็ได้อาหารแล้วครับ เรา นี่แหละการ วิธีหากินแบบ ง่ายๆนะครับ ตามป่าก็พอได้กินเพื่อนๆ โอ้เพื่อนตัวนี้ติดครับ อยู่ลึกเลยเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าปลาอะไรครับเพื่อนลากแล้ว โอ้โหปลาอะไรเพื่อน ตัวใหญ่ไหมล่ะ ปลาอะไรเนี่ย ยิ่งใหญ่เลย เพื่อน ใหญ่เลยตามไหม
ๆครับ
โอ้ติดแล้ว
เบิ่งเนี่ยติดแล้วครับ
ปลาอะไร ปลาช่อนครับเพื่อนปลาช่อน
ติดแล้วครับติดแล้วครับ ยกมาเลยยกขึ้นมาเลย่
นี ได้แล้วเพื่อนตัวหนึ่งเห็นไหมครับ
โอ้
เห็นไหม
นี่ ตัวที่สองครับตัวที่สอง
นี่ก็พอได้ วันนี้ก็น่าจะพอได้ทำกับข้าวนะครับพรุ่งนี้เรา ตำน้ำพริกอะไรก็ว่าไปปลาช่อน ถึงตัวไม่ใหญ่นะเพื่อนแต่อยู่ในป่าเราเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา เป็นอาหารนะเพื่อนเป็นอาหารของเรา เราไม่จำเป็นต้องเลือกกินนะครับขอให้มันได้เพราะว่าป่าเราหวังอะไรแน่นอนไม่ได้ เพื่อนเห็นไหมครับนี่ คืนนี้ โอ้รถ โอ้ยยังไม่ตายเลย คืนนี้ก็ได้สองตัวแล้วครับเห็นไหม ปลาช่อนกับปลากระสงนะครับตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็พอได้ กินพวกนี้เอาไปตำน้ำพริกนะครับย่างตำน้ำพริกกินลวกกับผัก น่าจะแบ่งกันกินพอกินพออิ่มอยู่นะครับนี่ ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวอีก สวัสดีเพื่อนๆ <coughs> นี่ก็เช้าแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อคืนก็ นอนหลับๆตื่นๆครับ อากาศก็เย็นๆหน่อย ก็ ตื่น สายหน่อยวันนี้นะครับสายนิดๆรู้สึกว่าเจ็บคอหน่อยๆอากาศมันเย็นกลางคืน เดี๋ยวก็จะไป หาอาหารกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนมือก็ได้ใส่ เบ็ดไว้นะครับที่หนองน้ำใกล้ๆที่นอนนี่แหละก็เดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าได้กี่ตัว นี่แหละครับ เราก็พึ่งพาป่าอย่างนี้แหละ การหาอาหารในป่าก็ เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า บางที อาจจะไม่ได้ก็มีบางทีได้เยอะก็ได้มากบางทีได้เยอะก็ จนกินไม่หมดนะครับมันแล้วแต่บางวันนั่นแล้วแต่บางที่ ก็ ไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของป่ากฎของป่าถ้าใครเก่งคนนั้นก็หาได้เยอะ หรือวัน หรือดวงดีหน่อย ก็ได้อาหารมากมาย เก็บที่นอนก่อน การหาฟืนก็ในป่านี่ก็ต้องหาเป็นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเห็นว่าฟืนแล้วมันก่อติดทุก ไม้ไม่ใช่นะครับบางไม้นี่ สำหรับป่าดิบชื้นเนี่ยสำหรับป่าชื้นเนี่ยภาคใต้เนี่ย ไม้บางตัวนี่ไม่กินไฟเลยนะครับก่อไม่ค่อยติด บางตัวนี่ก็ติดง่ายต้องดูไม้ด้วย ประสบการณ์ล้วนๆครับเอาสังเกตเอา ไม้บางตัวนี่ก่อไงก็ไม่ติดนะควัน โอ้แข็งแท้ ใช้ วิชามนุษย์หินก็ เราต้องดูไม้ด้วย ต้องสังเกต จะ เนาะ ก็หักยากนะ นี่ก่อก็ไม่ได้ก่อยากนะ ก่อไฟ บางคนไม่เป็นนะก่อยากแน่นอน ต้องหาไม้เล็กๆก่อนเนี่ย รับแรกต้องเป็นตัวไม้เล็กๆกิ่งเล็กก็เป็นเชื้อเขา แล้วก็ ใช้ไม้ท่อนใหญ่นี่แหละเพื่อนรองไปก่อนรองพื้นนะครับเพราะว่าดินมันชื้น รองไปก่อนเขาจะได้ติดง่ายจะได้ไม่ควัน ทำไมเราต้องรองรู้ไหมเพราะว่า พื้นน่ะมันเปียก พื้นเนี่ยพื้นดินมันเปียก แล้วพอเวลาเราก่อปุ๊บมันติดปุ๊บ ความร้อนอ่ะมันจะดูดความชื้นขึ้นมา ทำให้มันไฟจะดับ แล้วมันจะติดยาก ถ้าเราใช้ไม้รองพื้นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีมันไม่ติดความชื้นกับดินไงเวลาจุดปุ๊บมันติดอ่ะมันจะติดเลยทีเนี้ย มันก็ทำให้มันติดง่าย ควันก็ไม่ค่อยมี เพราะว่ามันอยู่บนไม้โดยตรงไงไม่ได้อยู่บนดินที่ชื้น มันก็จะ ก่อง่ายนี่ครับ ใช้ไม้รองพื้นไว้ก่อนนะแล้วก็ นี่ไม้ใหญ่รองก่อน หลังจากนั้นก็ สูตรเดิมแหละลูกปาล์มที่เก็บมาจากป่าเนี่ย เพื่อน ทุบหน่อยๆมันแตก แล้วมีน้ำมันปล่อยออกมา แล้วก็จุดตรงนี้ ได้ละ จุดเลย ไปเช็คละ ติดง่ายครับนี่ติดแล้วเห็นไหม นะครับติดแล้วนี่ วางไปเลย นี่ แล้วก็ ใช้กิ่งไม้เล็กๆกันแหละทับกันไปเรื่อยๆ ทับ แล้วจะทับ การทับเนี่ยไม่ใช่ว่าทับเลยนะครับทับให้มันแน่นไม่ใช่นะ ถ้าแน่นนะออกซิเจนไม่มีอากาศเข้าอ่ะไฟก็จะไม่ติดนะจะดับ ก็ทับกันแบบ ให้มันมีช่องระบายอากาศหน่อย มันจะทำให้ ไฟอ่ะ มันลุกง่ายเปลวไฟมันลุกง่ายมันมีช่องไง ออกซิเจนมันก็จะ เยอะขึ้น เพราะว่าไฟจะไหม้ได้ก็ต้องมี ออกซิเจนช่วยนะครับนี่มันเริ่มติดแล้วง่าย อยากเลย
Banyak.
นะ เดี๋ยวเราก็ติด ก็ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับนี่ ทำขาเตาก่อนง่ายๆในทำขาที่เนี่ย ตั้งหม้อ ง่าย นะครับ เราง่ายๆอย่างนี้แหละ ต้มร้อนไว้เผื่อเพื่อนอะไรได้ ตื่นมาก็จะได้กินกาแฟกัน
Dia buat dia biasa.
Satu kampung. Baju saya bilik kampung dia punya ni. Tengok dia. Kalau dia tak kampung tak tahu tu.
เพื่อน หม้อสนามก็ใช้ง่ายให้ความร้อนเร็ว ตั้งไปก่อนต้มน้ำร้อน นี่นะเพื่อนเห็นไหมวิชาก่อไฟในป่าที่ผมบอกว่าต้องรองไม้ข้างล่างก่อนเพราะอะไรเพราะทำให้มันไม่มีควันนะเห็นไหมมันจะติด แบบดีมากเลยแต่ถ้าเราไม่รองไม่มีไม้มารองข้างล่างนะครับมันจะควัน ควันนี่ทำให้เราแสบตาเห็นไหมครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วใกล้ร้อน
เอา
เพื่อนๆหลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นเมื่อวานนะครับตอนมืดมาใส่เบ็ดไว้ ก็ได้เวลามาดูแล้วว่าจะมีอะไรติดบ้างนะครับไปลุ้นกันอันนี้ก็ใส่ไว้กลางน้ำหน่อย น้ำเพื่อนโอ้น้ำดีเนาะบูทมาด้วยนะ
นะครับ
ตัวนี้ติดแล้วนี่
วันนี้หัวหน้าไทยครับ ลงไปแล้วครับเพิ่นใส่บูทครับผมไม่ได้ใส่
ปลาไหลแล้วนี่โอ้น่าจะปลาไหลเพื่อนๆมาแล้วครับนี่ได้แต่หัว มาไม่ทันครับไม่รู้อะไรขโมยไปกินน่าจะเป็นเต่าหรืองูน้ำนี่แหละครับดิก็ว่าไปครับแบ่งปันกันจะได้เดี๋ยวค่อยดูหลังต่อไปนะครับนี่ปลาดุกเหลือแต่หัวกิน
เอาเบื้องหลังที่สองครับบัดนี้
ตัวนี้ก็ดึงสายเบ็ดเข้าไปลึกเหลือเกินเพื่อนมีลุ้นหรือเปล่าไม่รู้นั่น
นี่ครับก็ใช้หากินทางห้วยทางคลองนี่แหละครับ
ปลาแหละดึงมา
ปลาไหล
ติดแล้วเพื่อนปลาไหล
นี่ครับหมานอยู่ครับ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนี่เห็นไหมครับนี่
<laughs> ตอนนี้ได้ปลาไหลครับ
พอได้กินแต่เมื่อคืนนะครับ
จมงามเลยครับ
ครับนี่แหละเป็นอาหารของพวกเราได้แล้วอาหารถึงไม่เยอะแต่ก็พอได้กินนี่เพื่อนปลาไหลไปไว้มืดก็มาดูกันอาหารโปรตีนกันมั่งครับปลาไหลปลาก็อย่างนี้เลยเพื่อนดำๆหน่อย
สวยๆครับ
นี่ก็วันนี้ก็โชคไม่ค่อยดีเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าปลามันไม่ค่อยกินเบ็ดไม่รู้มันเป็นวันอาถรรพ์วันอะไรด้วยหรือเปล่าไม่รู้วันพระด้วยหรือเปล่าก็เนี่ยได้อยู่สองตัวเดี๋ยว ได้ ติดสองตัวครับ ตอนเช้านี่ปลาไหลตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งก็เหลือแต่หัว ไม่รู้อะไรเอาไปกินเพื่อน ก็ไม่เป็นไรปลาไหลตัวหนึ่งก็ย่างกินได้ครับ <laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เพื่อนครับนี่ครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ ก็ได้ปลาไหลหนึ่งตัว ปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก
Ni tak molek
อันนี้ก็จะย่างตำน้ำพริกนะครับ
Tak hari ni.
นี่ปลาไหลก็จะย่างกินกัน นี่แหละ หาอาหารป่า ข้างๆที่นอนกันในบึง ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ของป่า
Tidak yang awak ni
เราได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่วัน
di buat klik mana
บางวันโชคดีเราก็ได้กิน
wakaf.
บางวันโชคไม่ดีหน่อยก็ไม่ได้เลยก็มี ว่า มันเป็นการเอาตัวรอดนะครับ ถ้าเราเก่งเราก็ได้ นี่ก็จะย่างกัน หุงข้าวไปพลางๆครับเพื่อนเห็นไหม ข้าวใกล้สุกแล้วก็ปักเลย ร้อนร้อนไฟ
Molek gak lah. Bukan kolang. Kata kau.
ร้อน
Buat mereka kain punya kain pasai.
ย่างปลาก่อน ย่างปลากัน
Dulu kita pergi beli dua belas kok baju rumah bakar. Mudah-mudah. Baju mudah-mudah. Mudah-mudah apa orang apa bayar. Apa orang mudah bayar. Tak pakai baju kok. Hantu buat tu lah.
นี่แหละ ควันน้อย น่ากินจังเลยเพื่อน กินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆกับข้าวบ้านๆอย่างงี้ง่ายๆแหละ
ต้องเว้าหลายใจห่างครับ มาเด้อพี่น้อง
เออ เอาอย่างนี้ละคุยแต่บ้านๆแหละ
เพื่อนๆ กินข้าวน้ำกัน
ไอ้ผมก็อยากคุยบ้านๆเหมือนกันภาษาผมแต่เขาฟังไม่เข้าใจ แต่ภาษา อีสานลาวนะมันฟังง่ายอยู่
เอาแจวมาเดี๋ยวผมแจวพริก
นี่แจวนี่ไงตำแล้ว
บอกมันปลามาใส่
อ๋อนี่ใส่แล้ว นี่ก็ใส่ใบไม้แล้วเพื่อนๆนี่ใบไม้เก็บมาจากป่าไหมนี่ ถ้วยชามเรา ไม่ต้องเลยนั้น
ผัดอะไรนี่
ยุ่งยาก มานี่ใส่นี่แหละกินด้วยกัน นี่ก็แบ่งไว้ให้เพื่อนด้วย แยกกินกันอย่างนี้แหละ ใครหิวก็กินก่อน ใครไม่หิวก็กินหลัง เพราะว่ากับข้าวนี่ก็มันไม่เป็นเวลาอยู่แล้วเนาะ นี่กับปลาไหลยากใช่ไหมนี่ บางคนว่าไม่กินงูแต่กินปลาไหลก็เหมือนกันแหละครับ นี่ ปลาไหลกับงูนี่ไม่ได้ต่างกันเลย
สายพันธุ์เดียวกัน
โครงสร้างคล้ายๆกัน ไหนตักข้าวหน่อย
เนื้อปลาดุก
เออ
เนื้อปลาช่อนใส่
เออ ปลาช่อนใส่ กินให้อร่อยเพื่อน อาหารไม่จำเป็นต้องหรูหราหรอก ก็ระดับภัตตาคารเหมือนกัน เวลากินก็ให้จินตนาการเข้าไปว่าอยู่ในภัตตาคารก็
คนรวยจะกินก็ไม่ได้
ใช่ คนที่เขาอยากจะกินเหมือนเราเขายังไม่มีโอกาสได้กินเลยนะ เรานี่มันโชคดีขนาดไหน นะ น้อยๆ กินด้วยกันแบ่งปันกันก็อร่อย ดนตรี
มาเร็ว กินข้าวครับ
มาเพื่อน กินข้าวกัน นี่เห็นไหม อร่อย กินกันไปคุยกันไป แล้วเก็บผักป่ามากินด้วยเนาะ ไปกินนี่ไปก่อน หิวแล้ว อร่อยเว้ย อื้อหือ สุดยอดเว้ย
ผักป่า หมากปาล์ม ผักป่า
ใครจะไปกินลูกปาล์มกับผักเป็นผัก ที่แตกก็ดี ปลาไหลย่างเพื่อน เนาะ ปลาไหลย่าง ขอบคุณครับ
มากินเลย
ไม่กินปลาไหลอ่ะ กินแต่น้ำมันไงเวลาแกง
บ่เคยกิน
เห็นกินอยู่
บ่เคยกินจัก
ไม่กินเลยเหรอ ผัดเผ็ดก็ไม่กินเหรอ
บ่
หลังก็จะไปหามาแล้วถ้าไม่กิน
อ๋อ ก็บ่กินจักเทื่อเพิ่นเหรอ
อร่อย เนื้อย่างปลาไหลแบบหวาน เอียนย่าง เอียนย่าง อื้อหือ กินง่ายอยู่ง่ายพวกเรา นี่แหละ
ดู ดู นั่ง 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 นั่งก่อน
น้ำมัน
มันจัง
กินกันไปคุยกันไป
ไก่
นี่แหละที่กินง่าย
เอาเลย ดู ดู
อะไร
ลองก่อน ลอง
ปลาย่าง ปลาย่าง สุดอร่อยแล้ว อื้อหือ ยอด อร่อย อื้อหือ